ยินดีต้อนรับสู่บ้านมูลอนเด้อจ้า ถิ่นยางพาราและเห็ดนางฟ้ามากมี ข้าวหอมมะลิผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี เราอยู่ตำบลคำพีอำเภอนาแกนครพนม ชาวมูลอนย้ายมาจากเมืองมหาชัย เมืองเล่าเป็นชาวผู้ไทย แรกของครอบครัวผู้คน เดิมชื่อบ้านว่าบ้านนาสามขายางสามต้น อ่นสามขวยเมื่อรวยผู้คน กลายเป็นมูลอ้นจนปัจจุบัน หมู่บ้านพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม ข้าลำประเพณี วัดโพสีรวมใจ สดใสข้าวในนา ยางพารามากลายคำขวัญที่เราภูมิใจ ชื่อเสียงลือไกลคือเกียรติศักดิ์ศรี บ้านมูลอนที่
สบายดีมีสุขพี่น้องป้องป่ายสุขคู่สุขคนนะครับเนาะตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนเนาะครับ วันนี้บ่าวแอ๊ก็จะพามาเยี่ยมเนาะครับเนาะมาชมคอกหมูป่าบ้านๆของอาซอยพาดเนาะครับเนาะอ่าที่อ่าบ้านมูลอ้นน้อยตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมอู้ยมีข่าวดีพี่น้อง การเลี้ยงหมูป่าเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงาม สายพันธุ์เลือดผสม โอ้โห ทะลุเป้า ทะลุทะลวงเลยพี่น้อง ได้กี่เต็ม คลอดแล้วเด้อ หมูป่าเลือดผสมเนาะครับ อ่าที่ไปรับมาจากสายพันธุ์ของบ่าวแอดเนาะครับเนาะโอ้โห ประสบความสำเร็จเนาะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะครับเนาะเป็นยังไงมารับชมรับฟังกันเนาะครับเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจนะเพื่อเก่าเนาะครับเนาะเบิกในนี่ด้านหลังของบ่าวแอดนี่ก็คือการอ่าเลี้ยงหมูป่า เลือดผสมเนาะครับเนาะแบบ เอ่อเชิงอนุรักษ์ หรือว่าเชิงแบบ อ่าเลี้ยงหมูป่าแบบอ่าโคกหนองนาผสมผสานกันพี่น้องตามมาเบิ่งมาชมกันครับว่ามาลุ้นนำกันว่าแม่พันธุ์ อ่าตัวที่เพิ่นท้องที่บ่าวแอดเคยพามาเบิ่งมาชมเป็นอย่างไรมันจะดกขนาดไหนตามมาครับ วันนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาเยี่ยมอีกแล้วเนาะครับเนาะของพ่อสร้อยพาดเพิ่นดีอกดีใจโอ้ยบ่าวแอดเอ้ยว่าหมูป่าน้ำลุดคอกเพิ่นเว้านะมื้อนั้นน่ะบ่าวแอดก็ไม่ได้มาเนาะวันนี้อ่าก็เลยมาชมสิบแปดแต้มผู้ใดพี่น้องเพิ่นดีอกดีใจเนาะครับเนาะแม่พัดมีอยู่สิบสี่เต้าบาทนี้ตอนนี้เพิ่นกำลังอ่ามาตักอาหงอาหารเนาะ เนี่ยที่เพิ่นต้มบองต้มบอนอาหารแบบพื้นบ้านนะครับพี่น้องของพ่อสร้อยพาดเพิ่นสุดยอดมากๆเลยเนาะครับอาชีพเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะบอนแล้วก็ไปหาตามธรรมชาติตามคูหนองเนาะครับนี่มันขึ้นเองตามธรรมชาติเยอะแยะไปเบิดเนาะครับเนาะ
โอ้ยเอิด
เนี่ยตามหงตามห้วยแถวบ้านอีสานเฮาวันนี้บ่าวแอดก็ดีอกดีใจชื่นชมน้ำเพิ่นเนาะเบิ่งในกับบรรยากาศเห็นบ่โคกหนองนาเนาะครับเนาะที่เพิ่นเฮ็ดไว้ในที่พื้นที่สามไร่เนาะครับเนาะอันนั้นจะเป็นเอ่อ บรรยากาศบ้านหมูอ้นใหญ่เนาะครับตอนนี้เพิ่นกำลังตักเอาห้องอาหารให้ โอ้โหหลุดคอกไปสองรอบสามรอบเนาะครับเนาะสุดยอดมาเห็นมันตะลึงเอาเข้ามาได้ไงแบบนี้
อยู่กับตักลูกมันใส่ถังแล้วก็ไหลเมมันเข้าหอกเลย
อื ม
ตักลูกมันใส่ถังแล้วเว้ย
สุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวพาพี่พาน้องไป เบิ่งกันว่ามัน เป็นยังไงเนาะครับเนาะแข็งแรงทุกตัวหรือเปล่าเนาะครับไปเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เบิ่งสูตรอาหารลดต้นทุนเพิ่นบ่ได้เปลืองเพิ่นว่านะไปหาบอกหาบอดมาใส่ลำสักขันหนึ่งเนาะ ขันสองขันแล้วแต่ปริมาณของไอ้หมูเฮาเนาะพี่น้องเนี่ยถ้าเราจะไปเลี้ยงใส่ลำตลอด โอ้ย
ตาย
ตายแน่ๆเลยตุยแน่ๆอันนี้
สู้ได้
เพิ่นบอกว่าโอ้ยถ้าเลี้ยงง่ายแบบนี้ออกลูกดกแบบนี้ก็โอ้ยทำไมไม่เลี้ยงตั้งนานเขาบอกพ่อซอยเพิ่นว่านะคักอยู่บ่พ่อซอย
ฮะ
เห็นแล้วชื่นใจอยู่บ่
โอ้ยมันพิลึกเนาะลูกมันจะมาออกกันนักกันเนาะ
<laughs> เต้าเต้ามันมีกี่เต้าครับ
บ่เคย สิบสี่
สิบสี่เต้านะพี่น้องสายพันธุ์เลือด
สิบสี่ เกินมันเกินละ
ผสมลูกดกจริงๆเนาะครับพากันเฮ็ดพากันทำเรียบร้อยเห็นผลผลิตออกมาแล้วก็ชื่นอกชื่นใจเบิ่งแน่นี่ บ้านๆเนาะครับเนาะกับบรรยากาศเห็นบ่เนี่ยทีนี้เราก็จะไปที่นู่นตามมาพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ เช้าๆเนาะครับพอซอยพาดของเฮาก็จะพาอ่าพี่พาน้องมาให้อาหารหมูป่าหลังจากเพิ่นก็ไปเก็บยงเก็บยางมาเนาะครับวันนี้เพิ่นก็ตื่นเต้นเนาะอ่าเนี่ยลูกๆของเพิ่น อู้ยเพิ่นดีใจเพราะว่ารู้จักอย่างนี้ดกแบบนี้นะเลี้ยงมาตั้งแต่หึงแล้วเพิ่นว่าเนาะคักให้ผลผลิตดีเนาะเนี่ย เด็กๆก็ไปรอคอยเนาะครับเนาะลูกของแม่พันธุ์ที่บ่าวแอดจะพาพี่พาน้องเข้าไปนี่แหละนี่เห็นไหมตัวตัวมากเลยเนาะครับกำลังตะมุตะมิใครสนใจเนาะครับเนาะไถ่ถามอ่าเข้ามาได้เนาะครับในการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะ อืม เนี่ยอาหารมาแล้วเนาะครับเราจะมาให้อาหาร นะครับเนาะหมูป่ากันเนี่ย ผู้ซอยเพิ่นก็มีทั้งกล้วยนะต้นกงต้นกล้วยมาให้เนาะอืม เนี่ยเด็กๆก็รอบรรยากาศก็ฝนเพิ่งจะหยุดตกเนาะครับเนาะอันนี้ก็อยู่ด้านนอกเนาะครับเนาะอ่า สิบแต้มอยู่ทางข้างนอกเนี่ยสิบเก้าเก้าแต้มสิบแต้มเนาะครับเนาะผู้ บ่ได้ยากเพิ่นว่าให้อาหารนะแบบบ้านๆเนาะครับเนาะเนี่ยอืมเนี่ย มาเบิ่ง วิถีชีวิตของคนเลี้ยงหมูป่าเนาะเนี่ยต้นกอกต้นกล้วยเพิ่นก็เอามาไว้ถิ่มให้มันกินเลย ทั้งต้นเนี่ย เนี่ย พอซอยพาดเฮาดีอกดีใจยิ้มตลอด อืม
หลายบ่ได้ยากเลี้ยง
ฮะ
ง่าย
ง่ายๆไม่ได้ยากไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ
อย่าใจร้อนใจเย็นๆ
อืม ให้ผลผลิตออกมาก็สุดยอด
อืม ผลิตในการ
อืม <laughs> หมูหาย <laughs> หมูแม่ หมูแม่พันธุ์หายไปเห็นอยู่ป่าอย่างบ่ได้พูดพี่น้องบักไก่ไก่นะออกไปได้ยังไงพากันงงอยู่นะครับพี่น้อง อืม อืม เนี่ย การเลี้ยงหมูป่านะครับเนาะเนี่ย สุดยอดมากๆเห็นไหมผู้ช่วยเฮาเนี่ย อืมต้มบอนเนาะครับเนี่ยอาหารหลักของเพิ่นเลย อืม เนี่ย
กิน
มีความรู้สึกไปได้บัดนี้ได้เลี้ยงหมูป่าแล้ว
เดี๋ยวก็เฮ็ดจะว่าไหนๆเนาะไปไปเรื่อยๆอะไรเฮ็ดได้ไหนงานทำมันงานงานเสริมเนาะอันนี้
อืม ใช่
งานเสริมเขาเฮ็ดไป
อย่าคิดเยอะทำไปเลยเพิ่นบอกนะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อืม อืม ให้กินทั่วถึงกันสม่ำเสมอให้อาหารเนาะเด็กๆข้างนอก แม่พันธุ์เพิ่นก็จะให้เพิ่นได้กินอาหารหลายๆแน่บำรุงแน่เนาะ
ลูกแน่แม่พันธุ์
อืมเพราะว่าเพิ่นอ่าเพิ่งจะผ่านการ คลอดเบบีน้อยให้ อ่าท่านผู้ซอยเฮาได้ชื่นชมเนาะครับเนาะในการเลี้ยงหมูป่าสุดยอดมากๆเลยเนาะเนี่ย เนี่ยพามาเที่ยวโคกหนองนาอ่าผู้ซอยพาดอีกได้พี่น้องมาลุ้นกันเนาะบ่าวแอ๊กก็จะได้กี่แต้มเนาะที่ไหนได้เกินคาดเกินเป้า เนี่ย
ออกมาหลายกระบอกเหลือเนาะ
เออ ถ้ามันออกเยอะๆแบบนี้พอซอยเพิ่นก็จะเอาไปไว้ที่บ้านเนี่ยเนาะ
ที่บ้านมาซื้อนมมากิน
อืม อ่า ซื้อนม อ่า มาผสมให้เพิ่นกินเนาะครับพี่น้อง
เอานมมาให้กินซื้อนมให้กิน
อืม โอ้ยคักหลายพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เนี่ยเบิ่งแล้วชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอด ไลฟ์สไตล์เนาะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานน้ำคือเก่าเด้อเนี่ยอ่าโคกหนองนาของผู้ช่วยพาดของเฮาคืออยากกินปลาเขาได้กินเห็นบ่เนี่ยเนี่ยปลา ผักหญ้าเลี้ยงงงเลี้ยงงัวข้างนอกเพิ่นปลูกไว้เนาะพืชผัก ต้นไม้ยืนตอกยืนต้นนี่กำลังงามฝนตกมาใส่แล้วก็อ่าพืชเป็นเครือเนาะครับเนาะแล้วก็ ปูปลาหน้าเหนียวเนาะครับเนาะเนี่ยเนี่ยสุดยอดข้าวในนาอีกเนาะในพื้นที่สามไร่เนาะครับเนี่ยส่วนแม่พันธุ์เนาะครับเนาะที่บ่าวแอดพาพี่พาน้องไปเบิ่งแล้วก็สุดยอดอีหลีได้พี่น้อง เนี่ยเนาะครับเนี่ยเพิ่นก็จะมาให้เอาหงอาหารยามสอกยามเช้าเพิ่นก็จะให้กินอาหารที่มีโปรตีนเนาะครับเนาะเนี่ยเพิ่นก็จะให้ แม่พันธุ์เพิ่นกินของดีๆแน่เพิ่นว่าเนาะให้ผสมกับหัวอาหารเนาะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นผ่านการอ่าคลอดเบบีน้อยเนาะครับเนาะทั้งสิบแปดแต้มมาให้เชยชมเนาะครับเนาะเนี่ย เนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวแข็งแรงทุกตัวเลยโอ้ยสร้างความดีอกดีใจให้พ่อซอยพาดเฮาเนาะพี่น้องสุดยอดเนาะอืม นี่เพิ่นก็มาให้อาหารเด้อพี่น้องเนี่ย อืม สนใจอ่าไถ่ถามติดต่อมาได้เนาะครับเนาะอ่าอ่าที่เบอร์โทรที่บ่าวแอดจะเอาวางไว้ให้เนาะครับเนาะสนใจเนาะครับเนาะเนี่ยในการเลี้ยงหมูป่าสายพันธุ์เลือดผสมเนี่ยเห็นไหมเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวโตเร็วเนาะครับเป็นอาชีพเสริมที่ดีที่สุดอีกอาชีพหนึ่งที่อยากขอแนะนำให้เกษตรกรเนาะครับเนาะผู้ใดผู้ใดสนใจเนาะนี่ผู้ซอยพาดเงี้งเลยบัดนี้เนาะรู้จักบัดนี้เลี้ยงมาตั้งแต่เหิงเพิ่นว่า
เลี้ยงแต่หมูขาวแต่เก่า
<laughs> เออแต่ก่อนเลี้ยงแต่หมูขาวเปลืองแล้วว่ะ ผัดมา
ใส่อาหารอันนี้บ่ได้เปลืองอาหารอันนี้
อืม อืม แข็งแรงดีทุกตัวเลยนะพี่น้อง นี่มันหลุดคอออกไปปุ๊บเนาะครับส่วนอย่างไปคออยู่ส่วนอย่างพากันหากึบก้อมอยู่เนาะพี่น้องอืม อืมแต่ละตัว โอ้โห เกินคาด มันเกินเต้ามาแล้วครับพี่น้องเต้าเต้าเพิ่นมีอยู่สิบสี่เต้าแต่ตรงเนี้ย สิบแปดแต้มเนาะครับเนาะเพิ่นก็ต้องได้เอาไปเลี้ยงที่บ้านเนาะครับเนาะเนี่ยให้เพิ่นกินดอกกินนมอยู่แต่พุ่นเนาะเนี่ยแล้วค่อยเอามาปล่อย เนี่ยเพราะว่าในระยะเวลาเดือนกว่าๆที่เพิ่นอยู่กับแม่ของเพิ่นเพิ่นก็สิ กินอันนมบ่ทันหมู่เนาะ
บ่ทันได้
อืมมันบ่ทัน เท่าที่สิบแต้มนี่ก็แทบ แทบจะไม่ทันเลยเนาะพี่น้องแต่นี่สิบแปดเด้ โอ้โห
โอ้ยไปลึกอย่างว่าโพดโพบ่รู้แต่
โพดโพบักโมบักแตงเพิ่นว่านะเพิ่นออกมาพี่ลึกพี่ล้ำเห็นแล้วตกใจ
ออกมาก็ว่าไปเลิกอย่างว่าเลิกบ่เคยเห็นนะคือว่ามันสิได้หลายปานนี้
โอ้ชื่นชมเลยเคสแรกนะที่บ่าวแอดเห็นเนี่ยตรงนี้น่ะในหมูป่าที่บ่าวแอดเห็นสิบแปดแต้มในเคสแรกเลยบ่าวแอดสูงสุดก็แค่สิบสามเนาะแต่ตรงเนี้ยโอ้โห
นี่จักจังหวะ
เนี่ยอย่าทิ้งนะครับสายพันธุ์เลือดผสมตัวนี้เนี่ยเหมยซานแล้วก็ป่าเนาะครับเนาะดำภูพานเนาะครับเนาะดูร็อกนะสายพันธุ์ตรงเนี้ยใครสนใจเด้อพี่น้องเนี่ย อ่ะพี่น้องที่อยากได้เนาะครับสายพันธุ์นี้ไปเลี้ยงมาติดต่อสอบถามได้เนาะครับเนาะนี่
ดกดก
อืม เนี่ยผู้ซอยเพิ่นโอ้ยมาได้ซื้ออกซื้อใจเนาะอืมเลี้ยงง่ายๆเนาะครับ อืม เด็กๆ เกลื่อนเลยพี่น้อง <laughs> สุดยอดมากๆเลย นี่เพิ่นก็เก็บกวาดเนาะมูลของ อ่าหมูเพิ่นเนาะบ่ได้พอกันแม่เพิ่นเก็บใส่กระสอบขายเนาะพี่น้องเนี่ย ให้ปลากินเพิ่นว่านะส่วนเจ้าเด็กๆพวกนี้ก็แล่นกินข้างนอกเนี่ยแป๊บเดียวนะครับตะมุตะมิ อ้วนท้วนสมบูรณ์ ใครสนใจเนาะครับเนาะ เนี่ยในการเลี้ยงหมูป่า หลังจากบ่าวแอดก็พาพี่พาน้องมานี่ครับคุณ ตาเพิ่นก็ใส่บอกใส่เบ็ดอยู่เนาะมาเลาะให้เลาะนาโอ้โหบรรยากาศอ่าโคกหนองนาเนาะครับของผู้ซอยพาร์ทของเฮาเนาะเนี่ยตรงข้างนอกก็จะเป็นอ่าลูกๆของแม่พันธุ์ตรงเนี้ยเกือบสิบแต้มเนาะครับเนาะอยู่ข้างนอกปล่อยเลยแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะกำลังโตแต่ส่วนแม่พันธุ์เนาะครับเนาะโอ้โห มีข่าวดีพี่น้อง สิบแปดแต้มเนาะครับเนาะ ดูดิ ไม่ได้คลอดที่นี่นะครับเพิ่นหลุด ออกไปข้างนอกไปได้ไดงงเลยครับพากันมาหาเนาะครับผู้ซอยพกผู้ซอยพาด สิบแปดแต้มนะครับพี่น้องแต่ที่เอ่อ เต้านมของเพิ่นปัดมีอ่ะสิบสี่เต้าบาดนี้พี่น้องก็เลยอ่าผู้ซอยพาดก็เลยเอาไปเลี้ยงที่บ้านสี่ตัวเนาะครับเนาะเนี่ยเบิ่งเนี่ยตามุตามิเนี่ยเกลื่อนไปหมดเลยเนาะครับเนาะเนี่ยสายพันธุ์เลือดผสมที่บ่าวแอดได้คิดค้นมานะครับอย่าทิ้งเด้อพี่น้องอ่าสายพันธุ์เหมยซานเนาะครับเนาะเนี่ยเราต้องไปเป็นหลักเนาะครับเนาะใครที่จะทำเหมือนบ่าวแอดเนาะเนี่ย พ่อพันธุ์ดูร็อก พ่อพันธุ์ป่าเลือดร้อยและก็อ่า ดำภูพานเนาะครับเนาะในสายเลือดตรงนี้มีสี่สายพันธุ์นะครับอยู่ในร่างเดียวกันที่ อ่าบ่าวแอดได้คิดค้นมาแต่ก็มันเกินคาดเกินเป้านะครับพี่น้องเบิ่งได้ลูกเพิ่นนะ สิบแปดแต้มนะครับเนาะพี่น้องแต่ มันไม่ดี ยังไงไม่ดีตรงที่มันจะเอ่อเลี้ยงลูก มันเยอะขนาดนี้เนาะพี่น้อง สุดยอดมากๆเลยเนาะอืม เนี่ยแต่ละตัวเนาะครับแข็งแรงหมดเลยเนาะครับพี่น้อง เนี่ย โอ้โห เนี่ย รู้เพิ่นตะมุตะมิเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์อ่าดำ อ่า เอ่อที่ไปทับมาเนาะครับ ดูมาชมกันกับบ่าวแอดนะครับในการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามสำเร็จเรียบร้อยเนาะครับเนาะในการให้เอาหงอาหารแบบอ่าบ้านๆเนาะครับเนาะสิบแปดลูกหมูป่าออกมาแล้วแล้วก็ประมาณสองวันเนาะครับเนาะมาหาหมูแม่พันธุ์ไม่เจอพอซอยพัดมาหากันก็โอ้โหพากันย่างหาได้พี่น้อง เนี่ยเบิ่งในลูกเพิ่นนะแต่ละตัวแต่ละตัว เนี่ยเหลือสิบสี่แต้มเอาไว้ตรงเนี้ยเนาะเนี่ยเพราะว่าอีกสี่ตัวเนาะเอาไปเลี้ยงที่บ้านเนาะครับพี่น้องเนี่ย สุดยอดมากๆเลยตัวนี้เพิ่นกระบอกค่อยห่วงเนาะครับเพราะว่าเพิ่นคุ้นชินกับบ่าวแอดอยู่เนาะครับมาตลอดตลอดเนาะตอนนี้เพิ่นท้อง อืม โอ้ยตะมุตะมิเนี่ยเบิ่งเนี่ยคุ้มเกินคุ้มเลยเด้อพี่น้องเนี่ยในอาชีพการเลี้ยงหมูป่าโนดูดิ แต่ละตัวแต่ละตัว สุดยอดมากๆเลย น่าฮักน่าเพลงไปได้อยู่ป่าสวนยางเด้อพี่น้อง เนี่ย พากันไปหาทางหูดังดังตึกฮึกฮึกใส่อยู่ เนาะโอ้โห อลังการงานสร้างอหลีได้พี่น้องเนี่ยสายพันธุ์ตรงนี้นะพี่ป้าน้าอาผู้ใดสนใจก็ทักทายถ่ายถามกันเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สี่ หก ยั่วเยี่ยไปเบิดเลย อ่าพ่อพันธุ์ในสายเลือดตรงนี้มีสี่สายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นเอ่อดูร็อก ป่าเลือดร้อยป่าเลือดสูง แล้วก็ดำภูพานเนาะครับเนาะขาดอีก อ่าสายพันธุ์หนึ่งที่แบบว่าบ่าวแอดอยากจะเอามาทับเนาะครับจะลองดูอีกอ่าสายพันธุ์มาแตงเนาะครับเนาะมาแตงแต่ก็นี่ก็ ลูกดกเนาะครับเนาะเนี่ยเห็นไหม ในการที่เราทำมาแล้วก็สุดยอดมากสิบแต้มขึ้นนะครับเนาะในสายพันธุ์เลือดผสมนะครับเนาะอ่าท่านผู้ใดที่ สนใจเนาะครับเนาะในการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะนี่เห็นไหม เนี่ยคุ้มเลยเนาะครับพี่น้องเนี่ย เนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวอืม อืม เวลาถ้าเพิ่น หวงหรือเพิ่นบ่อยากให้มาเข้ามาใกล้ลูกเพิ่นเพิ่นก็สิ พองตัวคนขึ้นเนาะครับพี่น้องเบิ่งแน่นี่ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นยั่วเยี้ยไปเบิดเลยนี่เห็นไหม สุดยอดมากนะครับเนี่ย แต่อ่าลูกเพิ่นอีกสี่ตัวที่เอาไป เอ่อเลี้ยงที่บ้านเพราะว่าอะไรต้องไปเลี้ยงนมเด้อพี่น้อง ซื้อนมมาส่งให้เพิ่นเพราะว่าหยัง เต้านมแม่เพิ่นน่ะบ่พอแน่นอนเนาะครับเนาะที่จะให้กับลูกเพิ่นเนาะ เนี่ย อืม แม่พันธุ์เพิ่นก็ตัวใหญ่มากแล้วนะเดี๋ยวสักพักนึงเนาะครับเนาะเบิ่งดูดิ สุดยอดมากๆเลย สำเร็จเนาะครับเนาะใน อ่าการคิดค้นเนาะครับเนาะ เรียนผิดเรียนถูกในการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะในการที่เราอ่าจะคิดค้นในการรักในอาชีพการเลี้ยงหมูป่าว่าเป็นยังไงเนาะครับเนาะสุดยอดมากๆเลยเนาะครับเนาะเนี่ย เนี่ย โอ้โหเนาะครับพี่น้อง งามหลาย ตอนนครพนมเนาะครับเนาะในการที่เพิ่นให้อาหารลดต้นทอกต้นทุนเลี้ยงด้วยบอนนะครับบอนต้มเนาะครับผสมกับรำนิดหน่อยเนาะครับเนาะอ่าแล้วก็เอ่อ ผักหญ้าปลาปิ้งตามถอกตามทางพี่น้อง เอามาให้เพิ่นกินเห็นไหมเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวโตเร็วอีกต่างหากเนาะครับเนาะเลี้ยง หมูป่าเลือดผสมเนาะครับพี่น้องเนี่ยเห็นไหม ให้ผลผลิตดีเนาะครับเนาะเนี่ย คนเลี้ยงก็ซื่นอกซื่นใจเลยพี่น้อง สุดยอดมากๆเลยเนาะในการเลี้ยงหมูป่า เด็กๆก็รอนะครับวันนี้ก็พอซอยพาร์ทของเฮาก็จะไปอ่าเอายางก้อนยางไปขายเนาะครับพี่น้องก็รอรอบ่าวแอดก็อ่าพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศเนาะครับเนาะความงามของอีสานบ้านเฮาเดี๋ยวนี้พอซอยพาร์ทเพิ่นกำลังเริ่มมาเนาะครับเนาะเพิ่นสิเอ่อเอายงเอาหญ้าและมาให้อาหารหมูป่าของเฮาโอ้ยพอดีอกดีใจเดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไปเที่ยวไปชมเบิ่งเนาะครับบรรยากาศก่อนเนาะ นี่เพิ่นก็เก็บกวาดเนาะมูลของ อ่าหมูเพิ่นเนาะบ่ได้พอกันแม่เพิ่นเก็บใส่กระสอบขายเนาะพี่น้องเนี่ย ให้ปลากินเพิ่นว่านะส่วนเจ้าเด็กๆพวกนี้ก็แล่นกินข้างนอกเนี่ยแป๊บเดียวนะครับตะมุตะมิ อ้วนท้วนสมบูรณ์ ใครสนใจเนาะครับเนาะ เนี่ยในการเลี้ยงหมูป่า บัดนี้บ่าวแอดก็พาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมมาให้กำลังอกกำลังใจพอซอยพาดพอดีอกดีใจเนาะครับในการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะเกินคาดเนาะครับเนาะสิบแปดแต้มเนาะครับพี่น้องในการเลี้ยงหมูป่าดีอกดีใจบ่าวแอดกับอ่าพอซอยพาดก็จะขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะครับเนาะบุญยูสู้คำลุ่งเรืองเรืองเหลื่อมสุขุสุคนนะครับเนาะไปแล้วเด้อครับเด้อสบายดีครับ